ปราสาทมู่อี้ ฮานเว่บอกว่า เธอมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ฉันเหรอ ใช่ และนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ที่นายรอคอยวันนี้ทั้งวันนะนะ แปลว่าเซอร์ไพรส์อะไรหรือคะ สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ ตัวตนที่แท้จริงของเซี่ยจัวอัน เธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาที่ภายนอกจะมองอย่างนั้น แล้วเธอคนนั้นเป็นอะไรได้อีก นักล่าผีดูดเลือด ฮ่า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 ต่อเพื่อให้ฉันเชื่อนายขนาดของเก่าแก่ที่พันปีกว่าไม่เคยเห็นแบบนี้ยังต้องย้ายออกมา นักล่าผีดูดเลือดเหรอ ถูกเผ่าโลหิตของเราฆ่าล้างในเผ่าพันธุ์ในสงครามพันปีตั้งแต่นานแล้วนะ ซาโตอายุยังไม่ถึงสามสิบปี ทำไมถึงเป็นทายาทของนักล่าแวมไพร์หรือว่าเธอจะควักออกมาจากก้อนหิน แน่นอนว่าต้องมีคนจงใจ เจ้าคิดว่าการพบกันของเซี่ยโจอันกับจิงเฟิงเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆหรือ แล้วก็เซี่ยเซออานหน้าตาก็คล้ายคลึงกับพี่สาวของนายซูอิง หรือว่านายยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ นั่นเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น พี่สาวข้าก็มีหน้าตาดีอยู่แล้วนะ เกิดมาพร้อมกับข้าได้ยังไง ก็มีสติหน่อยสิ มีหน้าฉินเฟิงถึงไม่ต้องการเธอเซี่ยจัวอานแย่งผู้ชายของเธอไปแล้วนะ เธอยังคิดว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาอีกเหรอ ฉันไม่รู้จริงๆว่านายไร้เดียงสาหรือว่าโง่ เจ้าว่าใครโง่กันฮะ แค่แวมไพร์สายใหม่ตัวกระจ้อยตัวกระจ้อยอยากกล้าดียังไงมาพูดจาหยาบคายต่อหน้าข้า ทำไมนายถึงบอกว่าเซี่ยสะอานเป็นนักล่าแวมไพร์และฉันต้องเชื่อด้วยนายมีหลักฐานอะไร หลักฐานแน่นอนอยู่แล้ว แต่เธอดื่มมันไปแล้วนะ รู้สึกเหมือนอวัยวะภายในของฉันกำลังถูกเผาไหม้เจ็บปวดเหลือเกิน โอ๊ยอะไรพูดอีกทีสิ ในนี้เป็นเลือดของเซี่ยจัวอัน ฉันเทลงไปในแก้ว แก้วเหล้าของเธอตอนที่เธอไม่ได้เตรียมตัว ตอนนี้เธอคงไม่สามารถใช้พลังวิเศษอะไรได้อีกแล้ว ก็แค่ผู้หญิงโง่ที่ทั้งแก่ทั้งอัปลักษณ์เท่านั้นเอง ฮานเว่เธอบ้าไปแล้วเหรอ หาหาน ฉันส่งจีโนและผู้คุ้มกันในฐานะของนายออกไปแล้ว ตอนนี้ในปราสาทมีแค่พวกเราสามคน ตอนนี้ถึงตาเจ้าแล้วที่ต้อง เตะข้า เจ้าคนอกตัญญูลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นคนที่พาเจ้าที่เป็นโจรมาที่นี่ ทำงานให้เจ้ามีอะไรให้กินหรือ ใส่งั้นละ พวกเจ้ามนุษย์ไม่รู้หรือว่าอะไรคือคำขอบคุณ อ๋อลืมบอกเธอไปเลยนะ อ่า จริงๆแล้วข้าไม่ใช่คนมาตั้งนานแล้ว